เอามาปัดฝุ่นปกติใช้ตัวนี้ไง เต็นท์หนึ่งก็จะเป็นเต็นท์เล็กนะครับที่เรายังไม่เคยรีวิว ก็จะมารีวิววิธีการ ใช้เต็นท์ของ Quechua นะครับเป็นเต็นท์ Fresh and Black ทั้งคู่นะอันนี้ก็จะเป็นแบบโยนกลางเลยนะครับ 2 second นะครับ 3XL อันนี้ก็จะเป็นโยนกลางจะใหญ่หน่อยตัวนี้ ปีหนึ่งกลาง2ครั้งประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวอันนี้กลางนี้ก่อนอันนี้เคยรีวิวแล้วครับที่ไปกลางที่ค่ายเจษฎาครับที่สัตหีบ ใช้ดีครับซื้อจากดีแคทลอนครับ จะให้ดูมัน2รุ่นเลยรุ่นแรกก็คือโยนกลาง ลืมวิธีซะแล้ว โอ้โห มันจะกางง่ายอย่างที่พูดจริงไหม 2 second ก็คือ2วิครับกางโยนเลยแต่ว่ามัน process มันจะนานกว่านั้นนะครับ ก็ ถ้าใครมืออาชีพแล้วอาจจะ2วิจริงๆก็ได้ครับแต่นี่มันเกินแล้วจะมีล็อกตรงนี้อยู่ ล็อกเหลืองครับล็อกแดง ล็อกแดงด้วยครับ เอาออกให้หมดครับ ตอนเก็บ มันต้องดึงให้ ถูกตำแหน่งของมันครับ ตอนกลางแล้วก็แค่ เอาล็อกออกก็โยนเลยปีนี้ไม่ได้กางจริงๆครับนี่ รีวิวครั้งแรกครับกับเต็นท์ของรุ่น เดี๋ยวจะขึ้นรุ่นให้นะครับ ในหน้าจอนะครับเพราะว่าอันนี้หาข้อมูลยังไม่เจอ จะเป็นเต็นท์ขนาดที่นอนได้ประมาณ2คนนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งไม่ได้โยนกลางนะครับจะต้องตั้งขาอะไรสักหน่อย นี่ ในตัวเต็นท์เปิดมามันก็จะมีเป็น เต็นท์หลักตัวนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่คุมกันหมอก แล้วก็เสาให้มา2เสานะครับ เลือกมุมที่ชอบเลยเลยครับเป็นลานที่กว้าง กว้างอยู่นะครับแล้วก็วิวดี เสาแรกไปก่อนนะครับ solo camping ครั้งที่3รุ่นนี้มันจะต้องร้อยสายเข้าไปนะครับมันไม่มีที่เกี่ยวทั้งหมด มันต้องร้อยเข้าไปในบ่วง <laughs> อันนั้นง่ายหน่อยอันนั้นโยนเลย <laughs> รุ่นนี้ไม่ค่อยกลางไงก็เลยนึกว่ามีตะขอ มาต้องมาจูนนิดนึง เราต้องร้อยไปตามสายนี้ครับเนี่ย ร้อยไปตามนี้เอาแล้วก็ ยึดตรงนี้ ตรงมุมมันถึงจะเป็นให้เอาเสา เอากลางครับเสียบเข้าไป ยึดเรียบร้อย ตรงมุมจะเป็นประมาณนี้ครับก็ให้เรา เสียบ เสาไม้นี้เข้าไป ดูซิว่าทำคนเดียวมันจะ success ไหม เห็นไหมล่ะ คนเดียวนอนสองเต็นท์ว่าไงล่ะ <laughs> โอ้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ โอ้จากไหนเพจไหนเนี่ย <laughs> มีเพจไหม
ไม่มีครับ
โอ้ตรงนู้นใช่ไหมครับ โอ้เพื่อนบ้านครับเพื่อนบ้านขอบ
มาขึ้นบ้านใหม่ครับเพิ่งเข้าวงการ
<laughs> นึกว่าทำ vlog ทำอะไรพวกเนี้ย อ๋อขอบคุณครับ มาฝึกกางเต็นท์แล้วก็รีวิวการใช้เต็นท์ของ Quechua ขอบคุณนะครับ
ช่องไหนครับพี่เดี๋ยวผมติดตาม
suntolaos เป็น YouTube ครับ เคยไปกางที่นู่นเจษฎาแล้วก็ สัตหีบ แต่ไม่ค่อยลงคลิปเต็นท์เท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นรีวิวสถานที่ต่างๆ suntolaos มาพักตรงนี้มันเห็นทะเลแบบว่าช่วงพระอาทิตย์ตกพอดีนะครับ เต็นท์ตัวนี้คือไม่เคยรีวิวนะครับ ก็อันนี้ก็ให้ดู เต็นท์ของ Quechua เดี๋ยวไม่แน่ตอนเช้าๆค่อยมาดูอีกทีนึงก็ได้ครับ ให้ดูคร่าวๆว่าเต็นท์จะเป็นประมาณนี้ ground sheet ก็ไซส์แล้วแต่ครับขนาดพอดีใหญ่เล็กเลือกก่อนนะครับ พอมันเข้าทรงแล้วมันก็ขยับได้ไปมาได้เลยครับเนี่ย เดี๋ยวยึดสมอบกหน่อยนะครับ แล้วก็ ใส่ตรง cover sheet ด้านบนนะครับ สังเกตด้านหน้าจะมีซิปครับ ก็ให้เอามาตรงกับบริเวณที่เป็นหน้าเต็นท์นะครับ ก็โยนไป ถ้ามันขึ้นรูปได้แล้วก็สบายครับ ไปเดินเลาะอยู่ตั้งนานครับเพิ่งมากางเต็นท์ อยู่ที่บางพระนะครับ ห่างจากแหลมฉบัง 20 โลเองครับ เลยโรบินสันศรีราชามานิดนึง เอามาปัดฝุ่นแล้วกันครับ นอนซะเลยครับ ให้มันเป็นการรีวิวที่สมบูรณ์แบบก็ต้องนอนด้วยนะครับ แล้วก็กลับพรุ่งนี้เช้าครับ กลับสบายมากเพราะว่ามันอยู่ใกล้ ตั้งใจมารีวิวเต็นท์นะครับ แต่ว่าถ้ามันเดี๋ยวดูคลิปก่อนถ้ามันมืดไปก็เดี๋ยวอาจจะสาธิตใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับ เป็น Fresh and Black นะครับ Fresh ก็น่าจะอากาศดีโล่งโปร่งข้างในนะครับ มันเปิดได้ครับจะเป็นเหมือนมุ้งนะครับ อากาศเข้าอยู่แล้วมันเย็น Black สีดำกันแสง UV ได้ดีครับ อันนี้ เรียบร้อยครับ สำหรับเต็นท์ตัวนี้ อ้าวแจ่มเลย ก็ยึดนิดนึง มันจะมีตรงล็อกตรงนี้ครับ กันไม่ให้ลมปลิวลมพัด ล็อกไว้สี่ด้านเลยครับ โอ้โหแจ่มเลยทีนี้ มีแสงสว่างแล้ว ไม่ได้เอาโคมไฟแล้วก็ไฟมาครับ ปรากฏว่าครั้งนี้มีไฟหลอดเดียวดวงเดียวครับ ดวงเดียวเท่านั้นเองครับตอนนี้ ไฟมีเท่านี้จริงๆครับสำหรับเต็นท์นี้ เท่าที่เห็นหลอดเดียวนี่แหละ ถ่ายแสงกลางคืนไม่ได้ครับ จะไม่โฟกัสเลยแล้วก็ได้ประมาณนี้ครับ บรรยากาศคงได้เห็นเท่านี้ เดี๋ยวเราลองไปอยู่ในโซนที่มันมีไฟเยอะๆหน่อย หลุดโฟกัสหมดเลย ก็จะเห็นอันนั้นน่าจะเป็นสะพานปลาศรีราชาหรือเปล่า หรือเกาะลอยทางด้านโน้นนะครับ ก็มองเป็นโบเก้หมดเลยนะครับ อันนี้มันจะไม่โฟกัสนะครับ ไม่เป็นไร เอาเท่าที่ได้ นี่คือบรรยากาศช่วงกลางคืนนะครับ เงียบฟังเสียงคลื่น เดี๋ยวเมื่อคืนนี้คือมันไม่ทันเนาะ กลางมืดไปหน่อยก็เลยได้ ไม่เห็นเต็นท์ที่วางตั้งเสร็จแล้วชัดๆ ตอนเช้าก็เลยมาเก็บตกนิดนึงนะครับ กับบรรยากาศที่คนก็ทยอยกลับกันหมดแล้ว เราก็ไปข้างนอกมาแล้วแวะเข้ามา ตากเต็นท์ไปก่อนนิดนึงครับ ก็เลยแวบเข้ามาแล้วก็มาเก็บเต็นท์ก็จะรีวิวให้เห็นสภาพเต็นท์ที่ใช้แล้วเมื่อคืนครับ ซึ่งกาง ก็ทุลักทุเลว่าไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้กางแต่ไม่ยากครับ ก็จะเป็นเต็นท์ที่มีก้านมีเสานะครับ ไขว้กันแล้วก็ตั้งวางง่ายๆนะครับ อันนี้จะเป็นของยี่ห้อเป็นของ Quechua นะครับ กางเสร็จแล้วก็ไปนอนเต็นท์ใหญ่นะครับ <laughs> วันนี้คือมาคนเดียวนะครับ แต่ว่ากาง2เต็นท์เพราะว่าอยู่ใกล้ๆบ้านก็แวบมาทำเป็นคอนเทนต์แล้วก็นอนซะเลยนะครับ อันนั้นเคยใช้ประจำนะครับจะเป็นรุ่นที่โยนกลางเลยจะใหญ่หน่อยนะครับ ที่เราเห็นกันตรงนี้ นอนจริงๆนะครับ อันนั้นคือเลือกอันนั้นมันจะใหญ่ครับ นอนได้โล่งๆกว้างๆแต่ถ้าใครไม่ต้องพกพาอะไรใหญ่มากก็เอาขนาดนี้ก็ได้ครับ ก็ใส่พับไปแล้วเท่ากระเป๋าเท่าเป้นะครับ ประมาณนี้ ก็เหมาะสำหรับคนที่พกพาง่ายๆ ไม่ต้องขับรถยนต์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็พกได้นะครับขนาด 1 คนหรือว่าแม็กซิมัมสุด 2 คนนอนนะครับ ตื่นเช้ามากลับไปบ้านก่อนรอบนึงกลับมาใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ตากเต็นท์ไว้คือเจตนาจริงๆ คือต้องการที่จะมาปัดฝุ่นนะครับ เอาเต็นท์มาผึ่งแดดปัดฝุ่นก็เลยเลือกธรรมชาติตรงนี้ ถ้าเราเอาส่วนนี้ขยายออกไป หมายถึงว่า กางออกข้างในก็จะ flow โล่งๆนะครับ เพราะว่าเนื้อผ้าเป็นคล้ายๆมุ้งนะครับ ไม่ได้ใช้เลยครับ ก็เลยเอามาปัดฝุ่นดูแล้วก็มาตากผึ่งแดดนะครับ อยู่ที่ bangpra นี่เอง ตรงนี้ก็จะเป็นลานแคมปิ้งที่ต้องบอกว่าบรรยากาศดี ชื่อสถานที่คือ bangpra sunset camp อยู่ที่ชลบุรีนี่เอง นี่คือตัวแผ่นของ ด้านบนของหลังคาเต็นท์นะครับ ตัวเต็นท์ก็จะโล่งๆครับ ลมเข้าไปได้ครับ flow เลย ตรงนี้ เป็นชั้นในนะครับ เป็นด้านใน ส่วนอันนี้คือมันจะมี2 mark นะครับ สีแดง เอาไว้สำหรับยึดมันจะมีคานเอามาใส่ตรงนี้ครับ จะเป็น mark ซ้าย mark ขวาก็มันก็จะยั้งลังกันอยู่แบบนี้ เราก็ค่อยคลุมผ้าอีกทีหนึ่งจะทำให้ตัวหลังคามันกว้างขึ้น ด้านล่างก็จะเป็นเนื้อผ้าคล้ายๆกับ ground sheet ทั่วๆไปครับ ที่การซึมของหมอกของน้ำข้างล่างได้ระดับหนึ่งครับ มีเปิดซิปสำหรับรูดเปิดรับอากาศได้ มุมซ้ายมุมขวาเลยนะครับ ข้างบนก็จะมีตะขอนะครับ ตะขอให้เอาไว้สำหรับ อาจจะห้อยตะเกียงหรือว่าโคมไฟด้านบน แผ่นด้านในนะครับ ส่วนตัวนี้คือด้านนอกของตัวเต็นท์เอาไว้คลุมเป็นหลังคา แล้วก็มีเสามาให้ครับ2เสา แล้วก็ก้านเอาไว้เป็นคานตรงหลังคาเต็นท์นะครับสำหรับเต็นท์ก็จะมีสมอบกที่มากับตัวเต็นท์อันนี้จะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นประมาณนี้สำหรับรุ่นนี้ครับ และส่วนอันนี้ซื้อเพิ่มเติมนะครับ จะเป็น hard ground เหมาะสำหรับเป็น ปักในพื้นที่ที่มันแข็งนะครับ ลืมไปมีเชือกมาด้วยครับแต่เขาจะมีแถมเชือกมาด้วยเอาไว้ ล้างนู่นนี่นั่นนะครับ